เอาวันนี้มารีวิวตู้กันครับ ตู้กดน้ำเรียนเพิ่งเรียนแล้วดอจบครับ ตู้กดน้ำครับ
ครับผมกดน้ำเรามาลองกดกันเลยดีกว่า
ต้องดู
กด
ไหมครับเนี่ย
ภาษาเว้ยภาษาญี่ปุ่นเว้ย
น้ำดูกดน้ำดูนะ น้ำไม่ออกเลยขี้โม้นี่หว่า
กดน้ำไม่ได้ หยอดเหรียญนี่ใครเปิดก่อนเปิดเลย
เรามาลองประเดิมตู้กันดีกว่านะครับใครจะเป็นคนกดประเดิม
เอากินอะไรดีอ่ะ
เอาเลย
ครับผม
เอาดิ
ใส่แบงค์
แบงค์ยับไม่ได้
เฮ้ย
ต้องรีด
ระวัง
ครับ
ต้องรีด
เสี่ยงดวง
ตู้เรื่องมากนะครับผมแบงค์ยัดไม่ได้นะครับผม
รีดเอาเร็ว บอย
เบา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 
เหี้ยเอ้ยเดี๋ยวเครื่องพัง
หยอดเลยหยอดเลย
กินอะไรดีเฮ้ยกินสปอนดีกว่า
สปอน
5เอาเหรียญ2 บาทไหมวะ เอาเหรียญบาทดีกว่าเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
เรามาลองเทสตู้กันนะครับว่าตู้จะใช้ได้หรือเปล่า
6 7
หรือว่าตู้อาจจะเหมือนกับ
เสร็จแล้ว
8 9 10นี่เหรียญสุดท้ายครับเฮ้ยทำไมมัน
เก้าเอ้ย10 บาท
What the fuck
สงสัยเมื่อกี้ล่วงไปด้านล่างเหรียญ 10
โอ้ย เฮ้ยอาจจะอยู่อย่างนี้ก็ได้ เฮ้ย
นั่นไง
ณจุดนี้ใส่เข้าไปใหม่
น่าจะนี้หยอดใหม่
ปิ้ง
น่า
กิน
กดเลยกดเลย
เอาเรียกว่าอะไรอะสปอนเซอร์
กด
สปอนเซอร์ครับกดสปอนเซอร์ครับกดสปอนเซอร์ครับกด ครับ
ไม่ลง
กดดิ
อย่าบอกนะ
อ๋อมันไม่ขึ้นแดงมันต้องขึ้นแดง
เข้าหาย11 บาทดิ
นี่เบอร์ดี้
ไม่
ไม่กินเบอร์ดี้
ขออีกบาทหนึ่ง <laughs> ขออีกบาทหนึ่ง
เฮ้ยมึงเร็วๆดิ
บาทหนึ่งไม่มี
ขออีกบาทหนึ่ง
มันมีรับเงินทอนคืนไหม
มี
อ่ะไม่มีที่บิดอ่ะ
นี่ไงมันเขียนว่า
เย้มีคนบริจาคเงินให้1 บาท
เอาเลยเอาเลย
เงินให้1 บาท
เอาเลยเอาเลย
เงิน1 บาท
หยอดหยอดหยอด
เรา จะกินอะไรดี
สองนั่นอ่ะ
อันนี้ดีกว่า
ลิปตันกด
ติ๊ด ออกมาแล้ว
มือเชโอปิงปอง เอโอปิงปองเอโอปิงปองครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยติดติด
ตี
ตีเลยตีหิบเอ้ย
ไปไกลตีน
เอ้ยได้มาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว
ครับเรามาลองเทสกันต่อ
20เลย
เอา20แล้วนะ
เฮ้ย เฮ้ย10 บาทขอ เฮ้ย10 บาทขอจอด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 
ไม่
เอ้ยรอหนึ่ง
เอาด้วย
เย่
ฮะ เปิดมาฟู่
เรามาลอง test กันต่อไปดีกว่า
เปิดมาฟู่เว้ย
นี่ไงนี่ตัวไหน
รีบทำดิ
เออ
ช้าๆกูรีบก็ได้
ให้ชักเร็วๆเหรอ
มันก็แตกเร็วๆไง เดี๋ยวกดเบอร์ดี้ให้
อย่า
อย่ากดมาดิเลยกดมาดิ
เร็วๆมูลค่า 20 บาทมันไม่ทอน
งับ
เดี๋ยว3 บาทอะกดให้มันทอนเลย
เออบ้าเลยกูกดผิดรถ
ณจุดๆนี้ณจุดๆนี้ขอมาลองมาชิม
นะจุดๆนี้นะครับก็วันนี้มารีวิวตู้กดน้ำครั้งนี้แล้วรีวิวตู้อะไรนะตู้สาหร่าย
ตู้สาหร่าย
ต้องสาหร่ายครับสาหร่ายอากาศ
refresh อากาศ
refresh อากาศอันนี้ไม่มีอากาศ
ณจุดๆนี้มีอะไรมั่ง
อันนี้มี
พอยังพอใจยัง
พอแล้วพอใจแล้วครับ